นี้อันที่สาม ทีนี้ถามว่าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ต้องเอาดินมันเจาะดินได้เจาะดินลึกลงไปต้องไป test ถ้าดินแข็งไม่สามารถเป็นดานข้างล่าง ไม่สามารถปักเสาเข็มได้ถึงจะมา หล่อฐาน หล่อฐานนี่อันสุดท้าย แต่ถ้ามันบอกข้างล่างล่างนิ่ม สามารถเจาะได้ถึงจะปักเสาเข็มอย่างที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้มีขั้นตอนอย่างนี้ในสัญญา เพราะฉะนั้น ผู้กำกับจะตรวจ เพราะเป็นกรรมการตรวจรับด้วย จะต้องดูว่าดินที่ไป test อ่ะตอนนี้ต้องให้ทาง วิศวกรหรืออะไรไม่รู้โยธาใช่ไหม เขาไป test อยู่ส่งไป test อยู่ถ้า test ออกมายังไงมันถึงจะเริ่มดำเนินการนี่ก็คุยนะคงจะเร็วๆเนี่ย นั่นก็ให้คุณน้องเข้าใจเดี๋ยวทำไมที่นี่ไม่ปักเสาเข็มตั้ง3ชั้นเดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวจะคุยกันไปอีกไม่รู้เรื่องเขาต้องไป test ดิน test ออกมาว่ามันจะใช้เสาเข็มหรือจะเป็นฐานหล่อจะได้ไม่พูดเดี๋ยวบอกโอ้โรงพักฐานนี่เดี๋ยว ล้มแน่เดี๋ยวพูดมากอีก นะครับ